ดูง่ายนะอันนี้รูเดียวแน่ๆรูเดียวรูเดียวเฮ้ยใครโดนทับนี่อ่ะ <laughs> โอ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยโอ้กูรอดได้ไงวะ เพดานกำลังจะเริ่มเลื่อนลงมาในอีก3วิหาหลุมหลบนี่นี่นี่โอ้โหเขาวิ่งไปกันเต็มเลยเพดานอู้หูแม่งลงมาจริงๆด้วยเพดานลงมาจริงๆเพดานลงมาจริงๆยึดขี้เออรูอยู่ไหนช่วยกันหาดิมึงโอ้อันนี้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเอ้ยจอ <laughs> มึงหากันช้า อันไหนวะอันนี้ อ๋อประพันธ์นี่แน่ๆ เฮ้ยมึงอย่ามาก๊อปตามกูดิโอ้โหแม่งเลียงกันเป็นตับเลยสัส <laughs> อย่าขยับเยอะชูชิบหายแล้วแม่งไล่ทุบแล้วเออทุบแม่งโอ้ยแม่งทุบกูด้วย <laughs> แล้วใครระเบิดอยู่ที่ใครก็ระเบิดตายหาไปอะไรเงี้ยกูว่าใช่แน่ๆเลยวะและอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อ <laughs> อ๋อตัวกูหมุนติ้วๆอย่างนี้เลยโอ้ยกูเห็นลูกระเบิดแล้วไอ้เชี่ยใช่จริงๆด้วยยังไม่โอ้ยแม่งตามกูแล้วโอ้ยเฮ้ยโอ้ยเชี่ยเอาระเบิดไปเออนี่มึงไป